สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ วันนี้แม่ก็ได้เวลาแล้วนะคะ ที่จะต้องมาทำความสะอาดแล้วก็มาปรับปรุงสนามเด็กเล่นน้อยๆของเด็กเขานะคะ ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ลูกๆก็พอหน้าฝนปุ๊บเนี่ยแม่ก็ไม่ได้ดูแลตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะมากวาดมาขัดนะคะ ขัดพื้นแล้วก็ดึงพวกต้นหญ้านะคะ วัชพืชทั้งหลายเนี่ยออกไปอะค่ะ สกปรกมากเลยนะคะเด็กๆเขาก็ไม่มีที่เล่นกันเลยเนี่ย เขาก็จะมีแต่ตรงเนี้ยของเขามุมเดียวนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะต้องทำความสะอาดนะคะ ทำอะไรลูกวันใหม่เอ้ย เดี๋ยวแม่จะถูจะขัดให้ ให้พวกหนูเล่นกันนะ นี่นะ แม่ก็เอาของออกไปนะคะ เดี๋ยวแม่ต้องทยอยเอาออกไปแล้วก็มาทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวแม่ไปทำอาหารเช้าให้เด็กๆก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่จะถ่ายให้ดูนะคะค่ะ ช่วงนี้อาหารเช้าของเด็กๆก็จะมีข้าวคลุกกับข้าวสวยนะคะ เอ่อ ข้าวคลุกกับปลานะคะ ค่ะ เป็นข้าวสวยคลุกแล้วก็มีอาหารเม็ดนะคะ อ้วนอดทนหน่อยนะลูกนะ อาหารเปียกแม่ไม่มีเลยลูก เดี๋ยววันนี้แม่จะไปซื้อให้สักหน่อยนึงนะ ค่ะ แม่ก็ทำงานได้เงินมานิดๆหน่อยๆ แม่ก็ทยอยซื้อให้ทุกคนในบ้านเลยนะคะ ก็กินกินอยู่กันน่ะนะคะค่ะ พอหลังจากเด็กๆอิ่มข้าวกันแล้ว ทีนี้ก็เป็นภารกิจของแม่แล้วนะคะ นี่ค่ะ แม่ก็มาดึงต้นหญ้าต้นวัชพืชทั้งหลายนะคะ เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยโตไวมากเลยนะคะ พวกเศษต้นหญ้าใบไม้ อะไรพวกนี้นะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ แม่ก็มาไล่ดึงออกนะคะ เออ วันใหม่เขามาเป็นกำลังใจให้แม่ดูนะคะ สงสัยแม่จะมาไล่เออ แม่ดึงต้นไม้ก่อน แม่ทำความสะอาดให้นะ มันเยอะมากเลยนะคะ แม่ก็ต้องค่อยๆไล่ดึงไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ โดยเฉพาะไอ้พืชเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ต้นตำลึงก็พันเลื้อยเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะ แม่ก็ดึงได้ อ่า เท่าที่ดึงได้ก่อนนะคะ ส่วนที่สูงๆข้างบนนะคะ แม่ก็ไม่มีบันไดนะคะ ก็ไม่ มันก็ขึ้นไปปีนไม่ได้ ก็เอาทำความสะอาดตรงที่เด็กๆเขาอยู่กันก่อนนะคะ ค่อยๆไล่ทำความสะอาดไป อย่างที่สูงๆตรงนี้แม่ก็ได้แต่ดึงแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ต้องออกไปดึงด้านนอกด้วยนะคะ กลัวว่าจะมีงูมีอะไรอะนะคะ แม่เลยต้องเออถึงเวลาทำความสะอาดให้ลูกๆสักทีนะคะ ตรงนี้สกปรกมากนะคะ นี่ค่ะเดินออกมาด้านนอกแล้วค่ะ มาไล่ดึงนะคะ รอบๆรั้วบ้านให้หมดเลย เนี่ยตรงนี้ขึ้นไปสูงมากเลยนะคะ ตาเอ๋มีใครเนี่ยเออแม่แอบมองใครนะ วันใหม่แม่แอบมองแม่ เออสนใจทุกอย่างอะเธอ สนใจทุกอย่างเลยนะแม่ทำอะไรแม่ทำอะไร นะคะแม่ดึงได้กองใหญ่เลยนะคะ ก็ค่อยๆไล่ทำความสะอาดไปอะนะคะ ช่วงหน้าฝนเนี่ยอันตรายนะคะเผื่อจะมีงูมีอะไรแม่ก็กลัวมากเลย จ้าเอ๋อยู่ซอกนี้ หลังจากดึงเสร็จแล้วนะคะแม่ก็ เอาต้นหญ้าเทียมนะคะที่แม่เหลืออยู่หน่อยเดียวนะคะ ก็มันก็ความยาวมันก็ไม่ได้หรอกค่ะแต่แม่ก็มีแบบอื่นมาปูมาปูให้ลูกด้วยนะคะแม่ก็เก็บมาจากสนามกอล์ฟอะค่ะเศษๆนะคะ แม่ก็ขอเขามา ที่ทำงานแม่ค่ะ เสร็จแล้วครับโอ้นอนจองเลยนะ เออสะอาดจังแม่ จองเลยพารวยชมวิวใหญ่เลยไม่มีรากไม้มาบังหนูแล้วโอ้ชมต้นไม้ชมวิวใหญ่เลยนะ ค่ะแม่ก็ ทำสวรรค์น้อยๆของเขาตรงตรงตรงนี้นะคะเสร็จแล้วเขาก็ได้สนามเด็กเล่นกลับคืนมานะคะ ก็เราก็อยู่กันแบบมีความสุขกับบ้านหลังน้อยๆห้องน้อยๆของเราอะนะคะเท่าที่เราจะมีเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ก็ไม่ได้หรูหราอะไรมากมายนะคะอยู่กันแบบมีความสุขอยู่กันแบบพอเพียงนะคะ วันใหม่ มารวย ดีใจไหมลูกดีใจไหม แล้วเดี๋ยวแม่จะเอาอุโมงค์มาโยนไว้ให้เล่นนะลูกนะ พอฝนตกแม่ก็ต้องเก็บเอ่อเปเปไม้นั้นเข้าไปนะคะแต่ว่าหญ้าเทียมนี่ก็ทิ้งให้มันเปียกไปเงี้ยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็แห้งนะคะถ้ามีแดด ทีนี้เด็กๆเขาก็ได้สนามเด็กเล่นเขากลับคืนมาแล้วนะคะแม่ก็ดีใจจังเลย นี่อุโมงค์แม่เอามาโยนให้เล่นแล้วครับของเล่นเราก็มีอยู่แค่นี้แหละลูก นะเออแม่ก็เอามาโยนให้นี่แหละใครอยู่ข้างใน ตาเอตัวแสบอีกแล้วเข้าไปจองอุโมงค์เลยนะ ฮะ ค่ะ เราก็มีความสุขกันตามภาษาอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะท่านผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดนะคะอยากจะเมตตาส่งอาหารเปียกมาให้เด็กๆนะคะก็แม่ก็ขอความเมตตานะคะก็ส่งมาให้แม่ได้ที่บ้านส่งมาให้เด็กๆเลยนะคะค่ะแม่กราบขอความกรุณาด้วยนะคะค่ะ คลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะค่ะขอทุกท่านมีความสุขมากๆสวัสดีค่ะ